การประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS ครั้งที่ 4 ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติเมียนมา นครเนปิดอร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาวานนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี พอใจภาพรวมผลการประชุม ที่ทุกประเทศพร้อมผลักดันความร่วมมือในด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงมีความเข้มแข็ง ทั้งเศรษฐกิจ การค้าและความมั่นคง รวมถึงความร่วมมือด้านวิชาการ และการดูแลป้องกันปัญหาอุทกภัยอย่างถาวร
ก็โดยรวมก็พอใจค่ะเพราะว่าการประชุมก็เป็นไปด้วยดีนะคะก็คือภายใต้กรอบโครงที่มีการวางยุทธศาสตร์ไว้ข้างหน้า10 ปีนะคะซึ่งโดยรวมทุกประเทศก็ให้คำมั่นสัญญาในการที่จะช่วยกันผลักดันโครงการต่างๆต่อนะคะสำหรับประเทศไทยเราก็ได้มีการผลักดันในส่วนของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับเรื่องของถนนหนทางต่างๆการเชื่อมต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงการลงทุนในส่วนของประเทศไทยให้ความสนใจในเรื่องของท่าเรือน้ำลึกทวายกาญจนบุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษพูดคุยกันในปัญหาเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมซึ่งก็ทุกประเทศก็เห็นเป็นปัญหาที่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องช่วยกันร่วมกันผลักดันในการที่จะขับเคลื่อนในการป้องกันระบบในเรื่องของการ ดูแลป้องกันน้ำอย่างถาวร
ภายหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนายเต็งเซ็งประธานาธิบดีเมียนมาโดยผู้นำสองประเทศได้ยืนยันความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอาทิความร่วมมือในการปล่อยตัวผู้ต้องขัง 8 รายจากทัณฑสถานเกาะ2เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ยังชื่นชมผู้นำเมียนมาในนโยบายการพัฒนาภายในประเทศในทางบวกโดยเฉพาะการปรองดองแห่งชาติและการเจรจาหยุดยิงกับชนกลุ่มน้อยซึ่งไทยพร้อมให้การสนับสนุนแนวทางดังกล่าวเดินหน้าและประสบความสำเร็จและไทยจะผลักดันโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งไทยหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากเมียนมาในการเปิดจุดผ่านแดนบ้านน้ำพุร้อนจังหวัดกาญจนบุรีด้วย โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้พบกับนางอองซานซูจีหัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ในฐานะนักต่อสู้ประชาธิปไตยที่ทำเนียบเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งโดยนายกรัฐมนตรีชื่นชมเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตยในเมียนมาซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังย้ำว่าไทยเป็นพันธมิตรและสนับสนุนให้เมียนมามีความเจริญก้าวหน้าและพัฒนาในทุกด้านและประสบความสำเร็จในการผลักดันประชาธิปไตยให้มีความเข้มแข็งและพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่นางอองซานซูจีชื่นชมกระบวนการประชาธิปไตยของไทยที่ได้จัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน
อองซานซูจีจะติดตามข่าวสารของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะคะก็ได้ชื่นชมประเทศไทยที่ ผ่านการเลือกตั้งมาด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วก็ยอมรับในเสียงของประชาชนซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นพัฒนาการในส่วนของหลายๆประเทศในส่วนของภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะเพราะว่าการที่เป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วก็การที่เคารพในเสียงของประชาชนการดูแลความทุกข์สุขของประชาชนนั้นก็ทำให้เวทีต่างๆนั้นได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกค่ะ
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะยังได้เดินทางไปสักการะพระเจดีย์ชเวดากองณกรุงย่างกุ้งก่อนเดินทางกลับประเทศไทยด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน